เอาละครับน้องต่ายเมนูที่2วันนี้นะครับท่านผู้ชมอย่างที่บอกไปเป็น สเต็ก หอยเชลล์ นะที่เราเลือกกันตอนต้นรายการ ซึ่งนี้เดี๋ยวเปลี่ยนนิดนึงท่านผู้ชมเดี๋ยวจะหาว่าโอ้โหให้น้องต่ายเขาจับแต่เฉพาะเนื้อสัตว์นะ
อ๋อ
วันนี้เปลี่ยนเลยเอาล่ะน้องต่ายช่วย หั่นเห็ดแล้วกัน
หั่นเห็ดเลยนะคะ
นะครับ จะเอาตัวไหนก็ได้นะครับ หั่นเอาไว้หนึ่งที่
เราจะหั่นเห็ดให้เป็นหมูเลยนะคะ
หั่นเห็ดเป็นหมู เดี๋ยวท่านผู้ชมผมจะ น้องต่ายหั่นเห็ดไปเรื่อยๆนะครับ ชมผมจะ เลือกตัวเนื้อหอยเชลล์นะครับตัวนี้เนื้อหอยเชลล์ตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมว่าทำไมเชฟใช้เนื้อหอยเชลล์แล้วก็ มี ตัวมีสีแดงๆด้วยนะครับ ผมเองเนี่ยชอบทานที่เป็น ไข่หอยเชลล์นะครับเป็นคอลายซึ่งเพราะว่าให้กลิ่นและรสชาติได้ดีทีเดียว ผมเลือกเนื้อหอยเชลล์นะฮะ มาแล้วเพื่อจะมาหมักเนื้อหอยเชลล์ก่อน นะแต่หั่นไป
หั่นให้ยังไงก็ได้ใช่ไหมคะ
ให้บางๆที่สุด
บางที่สุดนะคะ
นะ เอาเห็ดนะครับนิ้วไม่เอา
นิ้วไต่ก็ไม่ให้ค่ะ <laughs>
โอเค เนื้อหอยเชลล์นี่ผมจะหมักกับ ขวดพริกไทย นะ เรายังอยู่กับด้วยความรักอยู่น้องต่าย เกลือสีชมพูเล็กน้อย เอาละ เสร็จแล้ว ผมหมักด้วยน้ำมันมะกอกนะฮะทิ้งไว้ ซึ่งหมักไว้แค่พักเดียวนะท่านผู้ชมไม่ต้องนานมากนะฮะเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน ได้ไหม
มันหนาไปไหมคะเชฟ
เอาบางกว่านี้หน่อย
<laughs>
นะช่วงที่รอท่านผู้ชมผมขอทำซอสเลยแล้วกันนะฮะ ตัวซอส
อาหารฝรั่งแบบนี้เนี่ยจะมีไวน์
มีไวน์เข้ามานะครับตัวนี้ท่านผู้ชม
ค่ะ
ตัวกระเทียมเนี่ยผมแค่บุๆเข้านั้นนะฮะ ตัวนี้ผมติดไปทำซอสก่อนแล้วกันเพราะว่า นะตั้งแต่หั่นเห็ดไปเรื่อยๆนะครับเห็ดตัวนี้สองพอแล้วแล้วก็ตัวขอเห็ดหอม
พอแล้วนะคะ ค่ะ
นะครับเราใช้ นะครับ ท่านผู้ชมใช้น้ำมันมะกอกเล็กน้อยแล้วก็ นะฮะใช้เนยนะครับ เนยลงไปน้ำมันมะกอกประมาณครึ่งๆนะน้องต่าย
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกอะกระเทียมท่านผู้ชม กระเทียมเราใช้เป็นกลีบเลยทั้งกลีบแต่บุเล็กน้อยนะครับบุให้แตกเพราะว่าเราจะได้กลิ่นกระเทียมเนี่ยออกมาแต่ไม่ฉุนมากนัก นะครับเสร็จแล้ว ใส่หอมใหญ่ลงไป รสชาติวันนี้จะ ค่อนข้างออกนุ่มนวล นะครับ ให้หอมได้ที่นะครับผมใช้พาสลีย์ นะครับเป็นชิ้น แค่เป็นชิ้นนะครับใส่ลงไปแล้วก็ ใช้ไทม์ ใบไทม์ใส่ลงไปเล็กน้อยนะครับ
เชฟขาบางดีไหมคะ
ดีมากครับดีมากตัวนี้พริกไทยสีชมพูต่างๆใส่เยอะหน่อย
ผ่านนะ มันต่างจากพริกไทยดำปกติยังไงคะรสชาติหรือว่า ความหอมหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแค่สีสัน
น้องต่ายลองไหม มันรสชาติต่างกันนะครับตัวนี้จะ
อืม
เผ็ดน้อย
อืม
แล้วจะเหมือนเบอร์รี่
อ
ออกหวานๆน้องต่ายชิมได้ตัวนี้พอผัดให้หอมท่านผู้ชม
ืม
ผมใส่ไวน์ขาวนะฮะ
อืม
เติมไวน์ขาวไป เอาละ ฮะเผ็ดไหม
เผ็ดแต่ว่าหอมๆอะค่ะใช
มีเบอร์รี่เล็กๆนะฮะ
่
เอาละเติมไวน์ขาวลงไปแล้ว แล้วเคี่ยวต่ออีกสักพัก นะ ตั้งแต่ตัวนี้ ซอสก็เคี่ยวไฟอ่อนๆ
อืมขอแอบดูหน่อยดีกว่า
ทีนี้แหละ น้องต่ายมาอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวให้น้องต่ายผัด นะ
โอ้ยหอมแล้ว
ต่ายโดยใช้เนยนะครับ
ค่ะ
ใช้เนยแค่นั้นน้องต่ายเดี๋ยว พี่เชฟจะหั่นเห็ดเพิ่มน้องต่ายจับเลย ใช้ตัวนี้มาผัดเห็ดได้เลย
อันนี้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ที่ นะครับ ผัดเห็ดให้แห้ง นะ ตัวนี้ กี่อย่างแล้วมีชนิดละ
สองแล้วค่ะ
2นะ
ค่ะ
อย่างที่3
ว้าว
นะอย่างที่3ใส่ลงไป
อื
ค่อยๆผัดไป
ม
นะใส่นิดนึงแล้วกันให้ดูสวยนะครับตอนนี้ ท่านผู้ชมตัวนี้ไม่ต้องหั่นก็ได้ น้องต่ายดึง
ฉีกเอาใช่ไหมคะ
ฉีกเอาเลยน้องต่ายวางไว้แล้วก็ฉีกเอา
อืม ค่ะ
นะครับ
มันก็จะได้เส้นที่แบบว่าดูเป็นธรรมชาติสวยงาม
ตัวนี้นี่เห็ด ตัวนี้เห็ดนางรม นะครับเห็ดนางรมฉีกเอา แล้วถ้าเกิดนางรมเนี่ยแต่ถ้าเกิดเป่าฮื้อก็ฉีกเอาเหมือนกันน้องต่ายเป็นเส้นๆนะครับ
ค่ะ อืม
โอเค ได้5อย่างแล้ว เอา1ที่ หอมไหมฮะได้กลิ่นแล้วนะครับ
หอมค่ะ
ตัวนี้ผมใส่ ตัวนี้เริ่มแห้งไหมฮะ
ค่ะมัน
พอเริ่มจะแห้งเนี่ยน้องต่าย
แห้งแล้วค่ะ
ตัวนี้เลย เราใช้ นะครับตัวนี้น้องต่ายเราใช้ตัว
อันนี้คือ
วิปครีมนะครับ
วิปครีม
เราจะทำครีมซอส เราใช้วิปครีม
คนไหมคะ
ตัวนี้เลย เอาล่ะคนด้วยกันได้นะฮะ เล็กน้อย
หอมทั้งสองอย่างเลยอะค่ะเชฟ
เดี๋ยวพี่เชฟใช้ ตัวซอสน้องต่ายจะใช้ตัวนี้คนแล้วกัน
โอเค
นะครับน้องต่ายดูนั้นไป
แต่นี้ดูเหมือนมันจะได้แล้วเลยอะเชฟ
ยังเพราะว่าพี่เชฟต้องการให้
ยังเหรอคะ
นะฮะ
อันนี้คือ
ตัวโรสแมรี่นะครับ
โรสแมรี่
เดี๋ยวจะผัดกับเห็ดไป ตัวนี้เห็ดยังไม่ได้ปรุงรสอะไรใช่ไหม
ค่ะ
เชฟขอปรุงด้วยเกลือเล็กน้อย นะ เดี๋ยวโรสแมรี่ผัด
เกลือสีชมพู
เชฟปรุงอะไรไปแล้วฮะโรสแมรี่มีเกลือแล้ว
เกลือแล้ว
นะ เอาไฟแรงเลยท่านผู้ชมตอนนี้น้องต่ายอย่าเพิ่งคน
ค่ะ อ่ะค่ะ
ตอนนี้ต้องการให้ เห็นไหมน้องต่ายจะต้องให้เกรียมๆนิดนึง
อืม
เพราะนั้นเวลาทำอาหารบางอย่างเนี่ยเราไม่ควรจะรีบเกินไป
ค่ะ
แต่หยิบกิน เดี๋ยวน้องต่าย
เชฟค่ะมันร้อนไหมคะเชฟ
อร่อยไม่ร้อน แต่จะเห็นว่า นะครับรอให้ไหม้เกรียมอย่างเงี้ย
อืม
มันจะมีความกลิ่นหอมของมัน นะ ต้องการให้ไหม้หน่อยๆตอนนี้เคี่ยวไปเรื่อยๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวพี่เชฟขอชิมน้ำซอสนิดนึง
ค่ะ
ใส่ชิม เติมเกลือ เอาละสิ่งที่ เชฟจะใส่ไปก็คือ ตัวบรันดี
แล้วจะไฟลุกไหมคะ
รู้ค่ะทุกอย่าง เอาละฮะ
ว้าว
นะฮะ ตอนนี้เอาบรันดีผัดลงไป เพื่อให้มีความหอมมากขึ้น
ค่ะ
นะจริงๆแล้ว พี่เชฟเนี่ยใจจริงแล้วถ้าเกิดยังไหม้ไม่พอเนี่ย นะครับ เพราะว่าต้องการให้ไหม้มากกว่านี้
อืม
นะ
ว้าว
ของเห็นไหมฮะมันจะมี
อู้
ได้กลิ่นย่างของเห็ดย่างนั่นเอง เอาละพอได้ที่แล้ว นะ ตอนนี้น้องต่ายเลือก เอาเห็ดเรียงเห็ดลงในนี้เลย นะครับ ต่ายเห็ดเรียงในนี้จะบังให้
ใส่ลงไปในนี้ทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ตัวนี้จะไม่เอานะครับนอกนั้นถ้าเกิดเป็นเล็กๆวางได้เลยแต่ค่อยๆเรียงไป
ไม่เอาค่ะ อืมอย่างนี้ก็เอาค่ะ
นะครับ ท่านผู้ชมผมมองหากระทะอีกใบหนึ่งน้องต่ายไม่เป็นไร ท่านผู้ชม
โอเคค่ะ
เห็นไหม
เหมือนมันยังไม่ได้ใช้เลยใช่ไหมคะ
มันสะอาดมาก หนึ่ง รักษาโลกร้อนด้วย
ไม่มีคราบน้ำมันด้วย
น้ำไม่มีคราบน้ำมันโอเค
ประหยัดพลังงานสุดๆคือไม่ต้องล้างกระทะใช้ได้เลย
เสร็จแล้ว น้องต่ายวางให้มัน นะครับ
ให้เต็มเลยนะคะ
แล้วกดๆนิดนึงฮะ
อุ้ย
ให้เต็มเลยให้ครึ่งเดียวพอแล้วน้องต่ายครึ่งเดียว นะครับ นะครับ ผมเติม บรันดีเล็กน้อยนะครับแล้วก็ เติมไวน์นิดนึง แล้วค่อยๆเคี่ยวไปนิดนึง นะ
พอนะคะ
พอแล้วครับอันนั้นเก็บไว้กินต่างหากท่านผู้ชมที่ต้องการให้กระทะร้อนๆเนี่ย แล้วที่เหลือนะครับท่านผู้ชม ต้องการให้ หอยเชลล์ลงไป ทำไมต้องต่ายกลัวความร้อนกลัวน้ำมัน
ไม่ได้กลัวค่ะหนูกลัวว่าไต่กลัวว่าจะเกะกะเชฟ
เอาล่ะตอนนี้ต้องต่าย
ค่ะ
กลับเลยฮะ นะฮะตัวนี้หอยเชลล์เนี่ยสุกง่ายมากตั้งแต่ เอาแค่ย่างกริลตรงนี้แค่นี้เอง
หูแต่หอมมาก
นะครับแล้วก็สีก็จะสวยมาก คุณผู้ชมรีบปิดไฟฮะก่อนที่มันจะสุกมากกว่านี้ เดี๋ยวพี่เชฟเรียงให้แล้วกัน
เชฟเรียงเลยค่ะ
นะครับ ใช้หอยเชลล์เนี่ยเรียง รอบอยู่บนนี้เลยท่านผู้ชม
อืม
มันจะกรอบมาก ตั้งแต่ลองชิมซอสให้พี่เชฟดูหน่อยนะคะ รบกวน มีกระดาษไหม
ค่ะ
อ่ะ ใส่เติมอะไรเค็มได้ยัง
ค่ะ
นะครับ รสชาติเป็นไงบ้างฮะ
รสชาติจะออกเปรี้ยว
เปรี้ยวแล้วมีเค็มไหม
นิดนึงเค็มแล้วค่ะเค็มแล้วค่ะ
มีเค็มไหม เปรี้ยวของเรานี่คือเปรี้ยวจากไวน์
อืมใช่
นะครับ แล้วก็จะ เค็มได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ
นะครับแต่พริกไทยอาจจะต้อง
อีกนิดหนึ่งโอเค
อีกนิดนึง ต้องเติมพริกไทยเลย เอาละครับเนื้อหอยเชลล์ก็
โอเค
สวยแล้ว อันนี้ไว้ให้
ได้กลิ่นพริกไทยแล้ว
ท่านผู้ชมแล้วกัน ตัวนี้เพราะก่อนจะเสร็จเนี่ยท่านผู้ชมครับผมขอตัดด้วย ใส่เดี๋ยวเร่งไฟนิดนึง
ค่ะ
นะครับ อาจจะเติมน้ำซุปไปเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดซอสเนี่ย มันข้นเกินไป เติมซอสเป็น อ่ะ แล้วสุดท้ายก็ เอาเนยตัดลงมาต้องตัดคนเลยค่ะ ก่อนที่สุดท้ายเนี่ยให้เนยละลายก่อนนะครับชิมครั้งสุดท้ายว่าตอนนี้รสชาติ เห็นไหม
อือหือ
เปรี้ยวได้ที่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้น้องต่ายเอา นี่ตอนนี้
สวยมาก
นะครับ
Okay.
เนื้อหอยเชลล์รอแล้ว
ค่ะ
ใส่ซอสได้ยัง
ค่ะได้แล้วค่ะเริ่มข้นขึ้นมาแล้วค่ะ
พอแล้วครับคนละใส่วางเลยนะครับ เป็น white cream sauce นะฮะ เราราดข้างเดียว นะครับ แล้วตัวนี้เนี่ย เราก็จะ เนาะ
เราไม่ได้ทำหกนะคะมันเป็นศิลปะต้องแบบว่าตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยให้ดูสว่ยงาม
ใช ใช่ครับเอาละ ตัวนี้เนี่ย ใส่ตัวเม็ดสีชมพูเราก็อาจจะวางโรยตัวนี้นิดนึง
ค่ะ
ตัวนี้เราจะได้รสชาติพริกไทยสีชมพูล้วนๆเลย นะ แล้วเราก็ตกแต่งด้วย
อื
เนี่ยนะครับก็วางไว้ประมาณนี้
ม
อีกเหลืออีกหนึ่งเมนูที่เราจะต้องทำกันในวันนี้นะครับช่วงนี้พักเบรกสักครู่ครับ
ค่ะ